Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making.
เอ็ม จี เคยนำเอารถต้นแบบ E-Motion Concept ออกมาจัดแสดงในงาน Motor Expo สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา และจะมีแผนในการเปิดตัว สปอร์ตคูเป้ สอง ประตู ขุมกำลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด
It's yours, but I'll keep doing mine.
โดยจะเริ่มทำการผลิตเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวา เอาใจตลาดอย่างอังกฤษ ออสเตรเลีย แน่นอนว่ารถรุ่นนี้อาจจะมีโอกาสทำตลาดในประเทศไทย
I can see it now, see it now, see now.
MG E-Motion Concept เป็นรถต้นแบบคูเป้ สอง ประตู ที่สะท้อนถึงการออกแบบฉบับ MG ด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวบาง ตัวถังที่ให้ความพลิ้วไหว เน้นความหรูหราด้วยชิ้นส่วนโครเมียมทั่วทั้งคัน พร้อมหลังคาที่ลาดเทไปทางด้านหลังตามฉบับรถสปอร์ตแท้ๆ มาพร้อมกับห้องโดยสารแบบ สี่ ที่นั่ง และมีปุ่มควบคุมต่างๆแบบทัชสกรีนเกือบทั้งหมด รวมถึงประตูแบบปีกนกขนาดใหญ่ที่ช่วยให้ผู้โดยสารด้านหลังเข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย
That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good
ทางด้านขุมพลังเวอร์ชั่นต้นแบบถูกพัฒนาด้วย เอส เอ ไอ ซี ติดตั้งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาไม่ถึง สี่ วินาที และสามารถขับเคลื่อนได้เป็นระยะทางไกลสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จแบตเตอรี่แต่ละครั้ง เพียงเท่านี้ MG E-Motion Concept ยังเคยถูกระบุว่าจะมีราคาเริ่มต้นไม่สูงจนเกินไป โดยคิดเป็นเงินไทยเพียงล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง
Best foot forward. Don't catch you slipping.
ถ้าชอบคลิปนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Smile, walking the lines fine, but I hope one day you'll break through.